มาครับ หลังจาก ไปตรวจสุขภาพ <coughs> แล้วเจอไขมันสูงในเลือดนะครับ ไขมันสามร้อยแล้วก็มีตัวไตรกลีเซอไรด์อีกแปดร้อยสูงมาก ทีนี้หมอให้ทานยาลดไขมัน แต่ว่าไม่ทาน ผมจะไม่ทาน ผมเลยมาทำ interfasting ก็คืองดอาหาร งดนี่มันจะมีสามระดับนะครับกินกินอ่าแปดชั่วโมงไม่กินสิบหกอะไรเงี้ยแต่ผมจะทำตัวเข้มข้นเลยวันหนึ่งจะกินข้าวมื้อเดียวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่กินไม่กินยี่สิบสามชั่วโมงและก็กินแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งผมจะกินข้าว แค่บ่ายสามถึงสี่โมงแค่นั้นนอกนั้นไม่กินอะไรเลยนะครับ ผมจะมาทำคลิปนี้ว่ามาดูว่า ก่อนก่อนที่จะทำ fasting เนี่ยครับ กินอาหารวันละมื้อผมน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบหกกิโลหลังจากผมทำต่อเนื่องกันอาทิตย์หนึ่งตามมาดูว่าผมจะหนักเท่าไหร่อ่ะวันหนึ่งผมกินอะไรมั้งครับนี่ข้าว ข้าวนี้เฉลี่ยเขาให้สองร้อยกรัมนะครับแล้วก็จะมีปลาดุกอย่างเงี้ย กับแจ่วปลาร้าปลาร้าบองอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่ก็ต้มปลาอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อก็มีก้อยเนื้อก็มีอย่างเงี้ย อันนี้เอาไปคั่วนิดนึงนะครับช่วงนี้ นี่แหละครับมีแจ่วมีอะไรอย่างเงี้ย กินอย่างเงี้ยเนี่ยครับกินอย่างนี้ทุกวัน แล้วก็งดพวกน้ำตาลเลยน้ำตาลก็ไม่กินเลยช่วงระหว่างวันถ้าหิวก็คือกาแฟดำล้วนๆชาร้อนกาแฟดำเท่านั้น ผมทำวันนี้คือวันที่ห้า ถ้าครบ เจ็ดวันแล้วผมจะมารายงานผลว่า กินวันละหนึ่งมื้อกินแบบนี้ น้ำหนักจะลดลงไหมไขมันไขมันนี่หมอนะตรวจเดือนหนึ่งนะครับว่าและผลมันจะเป็นยังไง ก็เอาอีกหนึ่งความรู้มาไว้แชร์นะครับกินแบบนี้เน้นกินปลาแต่ถ้าไปร้านผมก็จะกินปลาแซลมอนกินอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ร้านนะครับอยู่บ้านก็จะกินอาหารแบบอีสานแบบนี้ที่ตัวเองชอบลองดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเผื่อบางคนเป็นเหมือนผมจะได้เอาไปลองใช้ดูโดยไม่ต้องกินยาลดไขมันแต่ว่ามาทำ fasting แบบนี้งดอาหารถ้าใครไม่ไม่ใจไม่ถึงก็จะทำยี่สิบสามหนึ่งนะครับอาจจะทำแบบระดับหนึ่งระดับสองก็ได้ตามนี้ลองดูครับ